สวัสดีครับ พบกับคณิตศาสตร์ม หนึ่ง อี พี ที่สิบ กันเนาะวันนี้ก็ก็จะมาต่อกันในเรื่องของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรอ่า ทีนี้ เราเรียนในกราฟที่เป็นลักษณะของแนวตั้งอ่ะแนวตั้งเป็น x หรือ y เท่ากับตัวเลข แนวตั้งเป็น x เท่ากับ ส่วนแนวนอนเป็น y เท่ากับเนาะอ่ะคราวนี้แล้วถ้าทั้ง a และ b ไม่เป็นศูนย์ล่ะ กราฟจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะเราก็มาดูกัน ถ้าทั้ง a และ b ไม่เป็นศูนย์ สมการจะอยู่ในรูปอ่ะจาก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์อ่ะเราก็จัดรูปมันสักหน่อยเนาะก็คือเป็นไง ก็ย้าย c ไปลบย้าย a ไปย้ายลบ ax ไปเป็นลบ ax แล้วก็ย้าย b ไปหาร ทีนี้ b ไปหารเนี่ยมันจะหารทั้งก้อนเลย มันก็ต้องกลายเป็นหารทั้ง ax แล้วก็ c ก็เลยได้เป็นลบ a ส่วน bx ลบ c ส่วน b อ่าแต่เดี๋ยวมีตัวที่ให้ท่องง่ายกว่าตัวนี้อ่าให้ตัวนี้ให้เราดูไว้คร่าวๆเฉยๆ อ่ะเรามาดูสมการก่อน จากกราฟ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบ หก เท่ากับศูนย์ กับ x ลบ สี่ วาย เท่ากับศูนย์ เราก็จัดการจัดรูปมันก่อน ให้มันอยู่ในรูป y เท่ากับอะไรสักอย่างที่อยู่ในรูปของตัวแปร x เป็นไง อ่ะ อันนี้เขาก็พาพาเราพิจารณาก่อน เป็นไง a คืออะไรเอ่ย a คือสอง b คือสาม c คือลบหก เดี๋ยวครูจะพาจัดรูปสมการโดยที่เราไม่ต้องมาจำตัวนี้ โดยที่เราไม่ต้องมาจำตัวนี้ เป็นไงเอ่ย จาก สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบ หก เท่ากับศูนย์ ครูเริ่มจากการย้ายหกไปก่อนก็จะเหลือเป็นอะไรเอ่ย สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับลบหกย้ายไปเป็นบวกหกเนาะศูนย์บวกหกก็ได้หก ยังไงต่อ ย้าย สอง เอ็กซ์ ไป สอง เอ็กซ์ เป็นบวกย้ายไปเป็นลบ เพราะนั้นเราจะเหลือ สาม วาย เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ บวก หก อ่า ขอเขียน x ขึ้นมาก่อนเนาะ เพราะเขานิยมเขียนตัวแปรขึ้นมาก่อน ต่อมา สาม คูณ y อยู่เราก็จัดการย้าย สาม ไปหารได้ y เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ บวก หก ส่วน ส่วน สาม อ่า แต่ยังไงเอ่ย ลองนึกถึงการบวกเศษส่วน หนึ่งส่วนสอง บวก สี่ส่วนสอง อ่า สมมุติบวกกันแบบนี้ เวลาบวกเป็นไง ตัวส่วนเท่ากัน เราเอาตัวเศษบวกกันเป็น หนึ่งบวก สี่ส่วนสอง ทีนี้สังเกต ถ้าเราลองมองย้อนกลับ ลองมองย้อนกลับ เป็นไงเอ่ยมันคือการแจกแจงเอาสองไปหารหนึ่ง เอาสองไปหารสี่นี่ไงเลยได้เป็นหนึ่งส่วนสองกับสี่ส่วนสองเห็นไหมถ้าเป็นการบวกการลบขั้นกันอยู่ระหว่างข้างบนเนี่ยตัวเศษเนี่ยเป็นการบวกการลบกันอยู่เนี่ยตัวส่วนจะหารเนี่ยต้องหารทุกตัวที่โดนบวกลบขั้น เนาะเพราะฉะนั้นในที่นี้เหมือนกัน สามก็ต้องไปหารลบ สอง เอ็กซ์ สามก็ต้องไปหารหก สามหารลบสองก็เป็นลบสองส่วน สาม เอ็กซ์ สามไปหารหกก็จะเป็นบวกสองเนาะสามคูณสองเป็นหก อ่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ บวกสองเห็นไหมเท่ากันเลยเพราะนั้นถามว่าเราต้องจำไหมไม่ต้องจำก็ได้ เนาะไม่ต้องไปจำมันถ้าเราย้ายข้างสมการเป็นใช้เรื่องการย้ายข้างสมการที่เราได้เรียนมาแล้วมาช่วยในการจัดรูปตัวนี้ อ่า ต่อมาเหมือนกันและเหมือนกันเป็นไงเอ่ยอ่ะครูเปลี่ยนเป็นปากกาสีน้ำเงิน x ลบ สี่ วาย x ลบ สี่ วาย เท่ากับศูนย์ ในที่นี้เป็นไง c คือไม่มี c เนี่ยไม่ได้ความหมายความว่ามันไม่มีเลยนะความหมายคือนี่ไง c เท่ากับศูนย์นะอ่าเพราะอะไรบวกศูนย์ก็ได้ตัวมันเองถูกไหมเพราะนั้น x ลบสี่บวกศูนย์ก็ได้ x ลบ x ลบ สี่ วาย นี่ไง เนาะ เพราะนั้นอ่ะในที่นี้เราก็จะการย้ายย้ายอะไรเอ่ยย้าย x ไปแล้วกันอ่าย้ายอ่ะครูขอเป็นย้าย y ไปแล้วกันเนาะลบ สี่ วาย ย้ายไปเป็นบวก สี่ วาย เราจะได้ x เท่ากับ กาสีน้ำเงิน x เท่ากับ สี่ วาย ขอเขียนสลับด้านนิดนึงเป็น สี่ วาย เท่ากับ x ยังไงต่อดี จัดการย้ายสี่ไปหารได้ y เท่ากับ x ส่วนสี่แต่ x ส่วนสี่เนี่ยจริงนะ x มันมีหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นจะขอเขียนเป็นตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x แทนก็คือเป็นหนึ่งส่วนสี่ x นี่ไงเห็นไหมได้ y เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x ไหมเราไม่ต้องไปจำตัวนี้ก็ได้ไม่ต้องไปจำ อ่า เราต้องเข้าใจ ไหมเข้าใจใช้เรื่องของอะไร เรื่องการแก้สมการเข้ามาช่วยเนาะ ต่อมา จากนั้นนี่เมื่อกี้นี่คือสมการที่เราได้เมื่อกี้นี่คือสองสมการที่เราได้เมื่อกี้ อ่ะจากนั้นเราก็จัดการแทนค่าเข้าไปเลือกสุ่มค่า x อะไรก็ได้เลือกสุ่มค่า x อะไรก็ได้เอามาแทนค่า เอามาแทนค่าในสมการ เนาะจริงๆถ้าให้ดีเนี่ยเราควรเราควรแยกเป็นสองตารางเนาะตารางของสมการแรกสมการหนึ่งตารางของสมการที่สองอีกสมการอีกตารางหนึ่งทำไมครูถึงบอกว่าเราควรแยกเพื่อที่เราจะได้เลือกตัวเลขให้คำนวณสำหรับตัวเนี้ยเห็นไหมมันติดเศษส่วนถูกไหม เราสามารถเลือกคำนวณ เราเลือกสามารถเลือกค่า x ได้ เอาค่า x ที่เราจะเอามาพอตเนี่ย เอามาพอตคร่าวๆเนี่ย เราก็เลือกตัวเลขที่มันลงตัวสิ เราจะได้พอตตัวเลขง่ายๆ พอตจุดง่ายๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวครูพาเขียนตารางตัวนี้ขึ้นมาใหม่อีกตารางหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอยู่บนเส้นตรงที่เขาทำมาให้เราไหม อ่ะ อันที่นี้เรามาลองแทนค่าดูตามเขาก่อน เนาะ อ่ะ จากเริ่มแรก x ในที่นี้ x เขาสุ่มมาเป็น ศูนย์ สาม หก แล้วก็ลบสาม ลบหก ก็จัดการเอาลบหกไปแทนค่า x แทนค่าไปเลย เป็นไงเอ่ย ก็แทนค่าเป็นลบหก สาม เป็นไง ก็เป็นลบสองส่วนสามคูณลบหก แล้วก็บวกสอง ตรงนี้เวลาคูณกันแบบนี้เราต้องคูณก่อนถูกไหม เพราะเราแทนค่าที่ x อ่ะ ครูจัดการนี่ลบคูณกับลบเป็นบวก เพราะนั้นครูจะไม่สนใจเครื่องหมายลบละ สามกับหกตัดกันเหลือสอง อ่า สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก นี่ไงเลยได้เป็นหกเข้ามา เห็นไหม เราจัดการแทนค่ามันเข้าไป ลบสาม อ่ะ ถ้าเป็นลบสามบ้าง ก็จัดการเป็นไง x เป็นลบสาม เหมือนเดิม ลบคูณลบเป็นบวกเนาะ สามกับสามตัดกันเหลือหนึ่ง สองคูณหนึ่งได้สอง สองบวกสองเป็นสี่ นี่ไงเห็นไหม แล้วเขาเลยได้ y ตรงนี้เป็นสี่ จัดการแทนศูนย์บ้างล่ะ แทนศูนย์เข้าไป x เป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ เพราะนั้นก้อนนี้เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง เห็นไหม ไม่ยากเลย ต่อมาแทนสามบ้าง แทนค่าสามเข้าไป สามกับสามตัดกันเหลือหนึ่ง ตรงนี้อย่าลืมเครื่องหมายลบเนาะ เพราะคราวนี้ไอตัวเลขที่ตัว x ที่เราเอามาแทนเนี่ยไม่ได้ติดลบละ ลบสองคูณหนึ่งก็ได้ ลบสอง ลบสองบวกสองก็เป็นศูนย์นั่นเอง ต่อมาแทนหกบ้าง แทนด้วยหก สามกับหกตัดกันเหลือสอง สองคูณกับลบสองเป็นลบสี่ ลบสี่บวกสองเป็นลบสอง อ่า เห็นไหม ก็เกิดจากการที่เราเอาค่า x ของเราเนี่ยเข้าไปแทนค่าในสมการที่เรามีอยู่นั่นเอง เอา x ของเราเข้าไปแทนค่าในสมการที่เราได้มา ก็จะได้แบบนี้ และเช่นกัน y เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x ก็จะได้เช่นกัน แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราเลือกตัวเลข ถ้าเราเลือกตัวเลขสักหน่อย เราก็จะสามารถเลือกตัวเลขที่มันลงตัวเอามาในการพอต พอตกราฟได้ อ่ะ เช่น ตรงนี้เดี๋ยวครูจะพาพอตกราฟ y อ่ะ x ของครูอยู่นี้เนาะ y เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x เดี๋ยวครูจะลองช่วยพอตกราฟขึ้นมาใหม่สัก สามตัวเลขแล้วกันอ่ะ สักสามตัวเลขครูขอเลือกเป็น เลขอะไรดีอ่ะศูนย์เหมือนกันอ่ะไม่เอาศูนย์เดี๋ยวซ้ำเนาะเลขเลขอะไรดีเอ่ยเลขสี่เลข อ่ะเอาใหม่นะ อืมลบสี่สี่แล้วก็แปด อ่ะ ครูจะลองแทนตัวเลขนี้เนาะเอาลบสี่ไปแทนลบสี่ สี่กับลบสี่ตัดกันเหลือลบหนึ่งแม้ลบหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้ลบหนึ่ง เป็นไงเห็นไหมตัวเลขมันเป็นจำนวนเต็มเราก็จะเอาไปพอตกราฟได้ง่ายๆเห็นไหมเอาสี่ไปแทน สี่ หนึ่งส่วนสี่คูณสี่ก็ได้ หนึ่ง แปดไปแทน หนึ่งส่วนสี่คูณแปด สี่หารแปดเหลือสองเพราะฉะนั้น เอาแปดไปแทนก็เหลือเป็นสอง ทีนี้ดูนะสีแดงคือกราฟตัวนี้นี่ไง เห็นไหมสมการเวลาเรามาเขียนเราไม่เอา y ตัวนี้มาเขียนนะเราเอาสมการตั้งต้นที่โจทย์กำหนดมาเขียนนะซึ่งสมการนี้สีเส้นสีแดงเนี่ยมันคือตัวที่เราจัดรูปได้เป็น y เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x อ่าตัวนี้เนี่ยเราเอามาใช้ในไอ้ y เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x เนี่ยเราเอามาใช้ในการคำนวณเฉยๆแต่เวลาเราเขียนแสดงเนี่ยเขียนโชว์เนี่ยเราเขียนตัวสมการตั้งต้นที่เขาให้มา อ่ะทีนี้มาดูถ้า x เท่ากับลบสี่นี่เห็นไหม x เท่ากับลบสี่ y เท่ากับนี่เห็นไหมดูนะอ่ะครูซูมเข้าไปให้ดูดูเส้นสีแดงนะ x เท่ากับลบสี่ y เท่ากับดูนะเห็นไหมมันตรงกับเลขลบหนึ่งเลยเห็นไหมตรงเส้นสีแดงเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้า x เท่ากับลบสี่ y เท่ากับ อ่ะอันนี้ว่า x เท่ากับสี่ y เท่ากับหนึ่งเนาะนี่ไงดูจากค่าที่ครูเขียน x เท่ากับสี่ y เท่ากับหนึ่ง ไหม x เท่ากับแปดล่ะ x เท่ากับแปดนี่ลากขึ้นมานี่ไง x เท่ากับแปด y เท่ากับสองเหมือนกับที่ครูคำนวณเมื่อกี้เลยหรือ x เท่ากับลบสี่ นี่ x เท่ากับลบสี่ y ก็เท่ากับ หนึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกค่า x อะไรก็ได้เราสามารถเลือกค่า x อะไรก็ได้เอาให้มันแทนค่าแล้วมันพออยู่ในช่วงกราฟเช่นอย่างนี้เห็นไหมเขาว่าตั้งแต่ลบเก้าถึง ลบเก้าถึงเก้าเราก็เลือกตัวเลขที่มันอยู่ในช่วงนี้ เพราะว่าถ้าเราเลือกตัวเลขเช่นสมมติเลือกตัวเลขไปเป็นสิบสอง เลือกสิบสองนี่สิบสองมันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราก็ต้องพอตกราฟเตเตลิดขึ้นมาอีกอ่ะเราก็ต้องพอตกราฟให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกไว้นั้นเนาะอ่ะแต่ถ้าเรามีกราฟอยู่เท่านี้เราก็พยายามสโคปมันอ่าพยายามเลือกตัวเลขเนี่ยให้มันอยู่ในช่วงตรงที่เราต้องการนี้เนาะ เห็นไหมเพราะนั้นขั้นสุดท้ายที่เราจะทำการพอตกราฟเนาะเช่นนี่ x สมการแรกก่อนเนาะสมการเส้นสีฟ้า เป็นไงเอ่ย x เท่ากับลบหก y เท่ากับหก นี่ไง x เท่ากับลบหกได้ y เท่ากับหกเห็นไหมเขาก็จุดไว้ก่อนตอนแรกเขาก็แค่จุดไว้ก่อนต่อมา x เท่ากับสาม y เท่ากับสี่อ่ะ x เท่ากับลบสาม x เท่ากับลบสาม y เท่ากับลบสี่อ่ะคือตรงนี้ ต่อมาอะไรอีก x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับสองก็จุดไป x เท่ากับสาม y เท่ากับศูนย์ x เท่ากับหก y เท่ากับลบสองอ่ะใส่จุดไปก่อนจุดไว้ให้เรียบร้อยจากนั้นลากเส้นตรงผ่านจุดทั้งหมดที่เราขีดที่เราจุดขึ้นมา เราก็จะได้เป็นเส้นตรงที่ โจทย์เขาต้องการขึ้นมาแล้วเห็นไหมและเช่นกันเส้นสีแดงเหมือนกันเห็นไหมจริงๆแล้วเห็นไหมก็ใช้จุดของครูก็ได้ลบสี่หนึ่งอ่ะลบสี่หนึ่งลบสี่ลบหนึ่งแล้วก็อะไรอีกแปดสองอ่ะเราก็ลากเส้นตรงเชื่อมผ่านปื๊บ ไหมเราก็ได้กราฟขึ้นมาแล้ว เนาะสำหรับ อี พี นี้ก็เพียงเท่านี้อ่ะมีงานให้ลองไปวาดกราฟดูเดี๋ยวใน อี พี หน้าเดี๋ยวจะมี เอาโจทย์มาให้ลองทำเนาะแต่ อี พี นี้ลองเอางานไปก่อน นี่งานคือข้อนี้เลย อ่าในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าข้อที่สอง x ลบ y เท่ากับศูนย์อ่ะให้ลองไปวาดกราฟดูอ่าเราลองเขียนตารางขึ้นมา ลองเขียนตารางขึ้นมาอ่ะอันดับแรกก็ไปจัดรูปสมการก่อนว่าได้ y เท่ากับอะไร อ่าไปจัดรูปก่อนว่าได้ y เท่ากับอะไรอ่ะอันนี้ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองเอามาเขียนตารางว่าถ้า x x เป็นเท่าไหร่แล้วไอ้ y ที่เราได้เนี่ย ได้ค่าออกมาเท่าไหร่ได้ค่าออกมาเท่าไหร่ได้ค่าออกมาเท่าไหร่ ตรงนี้ขอสัก ห้าตัวเลข เลือก x มาห้าตัว อ่ะเลือก x มาห้าตัวเพราะนั้นเราจะต้องได้มาทั้งหมดห้าคู่อันดับ ขั้นสุดท้ายขั้นที่สาม จัดการพล็อตกราฟออกมา อ่าจัดการพล็อตกราฟออกมาเนาะ เพราะนั้นเราต้องมีอยู่ด้วยกันสามส่วนส่วนแรกคือจัดรูปส่วนที่สองเขียนตารางและส่วนที่สามวาดกราฟเนาะ สำหรับ อี พี นี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ